อยากให้ทุกคนได้เห็นของจริงนะ มีนกบินด้วยนะคะทุกคน เราต้องปิดเสียงบรรยายนะคะทุกคนจ้า อยู่ข้างถนนค่ะ เดี๋ยวจะพาไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ จะพาเดินไปอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งหนึ่งก็งาม นี่นะ รวงข้าวงามมากทุกคน ท้องฟ้าก็สวย ส่วนตรงนี้ก็หว่านข้าวแล้วนะคะ นี่นะ ข้าวแก่ไม่พร้อมกันนะคะทุกคน อยากให้ทุกคนได้เห็นของจริงนะ มีทั้งที่เกี่ยวแล้ว แล้วก็ยังไม่ได้เกี่ยวค่ะ อันนี้ยังไม่ได้เกี่ยวนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ รังออกรวงสวยงามนะคะ เดี๋ยวให้ดูรวงข้าวใกล้ๆ เราเป็นคนที่ชอบชมทุ่งนาสีเขียวนะคะ ชอบชมรวง เดี๋ยวจะพาไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ จะพาเดินไปอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งหนึ่งก็งาม มางามเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวให้ชมเพลินๆไปเลยนะ อยากให้ทุกคนได้เห็นของจริงนะ จะได้เห็นนกนะคะ เห็นท้องฟ้าสีแดง เพราะว่าท้องฟ้าสวย แล้วก็ทุ่งข้าวก็สวยค่ะทุกคน สีเขียวเพลินตามากเลย มากนะคะทุกคน รวงข้าวสวยมาก พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าค่ะ สวยมากๆ เสียงรถวิ่งดังค่ะ ก็เลยทำให้ต้องบรรยายเสียงเอานะคะ นี่นะ รวงข้าวงามมากทุกคน ท้องฟ้าก็สวย ตอนเช้าก็จะมีหมอกลงนะคะ มีหมอกลง ก็อากาศก็จะเย็นนะคะ ส่วนตอนเย็นนะคะ เราก็ เราเป็นคนที่ชอบชม ทุ่งนาสีเขียวนะคะ ชอบชมหลวง ก็เลยพาทุกคนมาได้ชมนะคะ เดี๋ยวจะพาไปเดินไปดูใกล้ๆค่ะ รวงข้าวก็ออก ก็เสียงรถวิ่ง ดังค่ะ ก็เลยทำให้ต้องบรรยายเสียงเอานะคะ มางามเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวให้ชมเพลินๆไปเลยนะ เพราะว่าท้องฟ้าสวย แล้วก็ทุ่งข้าวก็สวยค่ะทุกคน สีเขียวเพลินตามากเลย เป็นธรรมชาติจริงๆเลยนะคะ พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าค่ะ สวยมากๆ จะเห็นรวงข้าว งามออกรวงสวยงามนะคะ เดี๋ยวให้ดูรวงข้าวใกล้ๆ เสียงรถวิ่ง ดังค่ะ ก็เลยทำให้ต้องบรรยายเสียงเอานะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้พาทุกคนมาชม บรรยากาศที่ทุ่งนาค่ะทุกคน ข้าว เราก็ชอบดูท้องฟ้านะคะ ไม่ว่าจะเป็น ตอนเช้าหรือตอนเย็นนะคะ บรรยากาศ ดีๆแบบนี้ชอบมากๆค่ะ เป็นความงามตามธรรมชาติที่ ธรรมชาตินะคะสรรสร้างมานะคะ เนี่ยจะมีโอกาสได้ พาทุกคนได้มาเดินชมนะคะ มากนะคะทุกคนรวงข้าว สวยมาก ตอนเช้าก็จะมีหมอกลงนะคะ มีหมอกลง ก็อากาศก็จะเย็นนะคะ ส่วนตอนเย็นนะคะ เราก็ ข้าวกำลังออกรวงนะคะ อันนี้เป็นอากาศตอนเย็นเลยนะคะทุกคน นี่นะคะ บรรยากาศ ของท้องมีนกบินด้วยนะคะทุกคน เราต้องปิดเสียงบรรยายนะคะทุกคนจ้า อยู่ข้างถนนค่ะ นี่ค่ะ อันนี้อีกฝั่งหนึ่งนะคะ เมื่อกี้ นี่ค่ะ กดค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชม พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าค่ะ สวยมากๆ เดี๋ยวจะพาไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ จะพาเดินไปอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งหนึ่งก็งาม จะเห็นรวงข้าว งาม นี่นะ รวงข้าวงามมากทุกคน ท้องฟ้าก็สวย ข้าว เราก็ชอบดูท้องฟ้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นตอนเช้าหรือตอนเย็นนะคะ บรรยากาศดีๆ แบบนี้ชอบมากๆค่ะ จะเห็นรวงข้าว งามจะได้เห็นนกนะคะ เห็นท้องฟ้าสีแดง จะได้เห็นนกนะคะ เห็นท้องฟ้าสีแดงมางามเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวให้ชมเพลินๆไปเลยนะ ส่วนตรงนี้ก็หว่านข้าวแล้วนะคะ นี่นะ ข้าวแก่ไม่พร้อมกันนะคะทุกคน อยากให้ทุกคนได้เห็นของจริงนะ ออกรวงสวยงามนะคะ เดี๋ยวให้ดูรวงข้าวใกล้ๆ ก็เลยพาทุกคนมาได้ชมนะคะ เดี๋ยวจะพาไปเดินไปดูใกล้ๆค่ะ รวงข้าวก็ออก ก็จะเห็นรวงข้าว งาม พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าค่ะ สวยมากๆ ออกรวงสวยงามนะคะ เดี๋ยวให้ดูรวงข้าวใกล้ๆ ตอนเช้าก็จะมีหมอกลงนะคะ มีหมอกลง ก็อากาศก็จะเย็นนะคะ ส่วนตอนเย็นนะคะ เราก็ เราเป็นคนที่ชอบชมทุ่งนาสีเขียวนะคะ ชอบชมรวงจะมีโอกาสได้พาทุกคนได้มาเดินชมนะคะ อันนี้เป็นอากาศตอนเย็นเลยนะคะทุกคน นี่นะคะ บรรยากาศของท้อง เดี๋ยวจะพาไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ จะพาเดินไปอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งหนึ่งก็งาม ส่วนตรงนี้ก็หว่านข้าวแล้วนะคะ นี่นะ ข้าวแก่ไม่พร้อมกันนะคะทุกคน ส่งกำลังใจให้นะคะ ชมผีเสื้อ <laughs> นี่ก็ผีเสื้อในทุ่งนาเหมือนกัน ก็เลยพาทุกคนมาได้ชมนะคะ เดี๋ยวจะพาไปเดินไปดูใกล้ๆค่ะ รวงข้าวก็ออกรวงสวยงามนะคะ เดี๋ยวให้ดูรวงข้าวใกล้ๆ ข้าวกำลังออกรวงนะคะ ตอนเช้าก็จะมีหมอกลงนะคะ มีหมอกลง ก็อากาศก็จะเย็นนะคะ ส่วนตอนเย็นนะคะ เราก็เดี๋ยวจะพาไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ จะพาเดินไปอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งหนึ่งก็งาม อยากให้ทุกคนได้เห็นของจริงนะ